เพื่อนรักของคุณหายไปนานสุดกี่ปี ของวี่อ่ะสิบเจ็ดปี ไอเนี่ยมันชื่อไผ่ บ้านอยู่ติดกัน สนิทกันตั้งแต่เด็กเลย แต่พอขึ้นมหนึ่งอะนะ ไอ้ไผ่ก็ย้ายโรงเรียนไป แล้วหลังจากนั้น เราก็ไม่เจอกันอีกเลย เบอร์ก็ติดต่อไม่ได้ โลกโซเชียลแม่งก็หายไปเลย
โอ๊ต เออมึงจำไอ้ไผ่ได้ปะ ที่บ้านมันอยู่ข้างกูตอนเด็กๆอะ
เออเออจำได้ทำไมวะ
คือมึงมีเบอร์มันปะ
ไม่มีว่ะแต่เหมือนได้ยินข่าวว่ามันน่าจะทำอะไรอยู่ในป่าที่ปราจีนบ้านมันเนี่ยแหละมั้ง
ในป่า
แล้วมึงจะตามหามันทำไมวะ
คือว่ากูเนี่ยกำลังจะแต่งงานแล้วกูก็แบบไล่ชวนเพื่อนทุกคนไงมึงมันก็ สนิทอะกูอะตอนเด็กๆมันสำคัญในชีวิตกูไงกูอยากชวนมันมาด้วย
เฮ้ยมึงจะแต่งงานเหรอเฮ้ยดีใจด้วยเว้ยมึงลองไปตามหามันดิปราจีนแค่นี้เอง
เฮ้ย ชิวอ่ะเพิ่งเคยมาปราจีนครั้งแรกนะเนี่ย ปกติผ่านอย่างเดียว เพิ่งรู้ว่าที่เนี่ย มีที่ชิวๆอย่างนี้ด้วย
หรอออส กูอยู่ปราจีนแล้วเนี่ยไม่เห็นเจอไอ้ไผ่เลย
แล้วนี่มึงอยู่ไหนเนี่ย
ฮะกูผ่านน้ำตกตะขอมึงกูก็เลยแวะ
เค มึงไปน้ำตกเลยเหรอวะ
เออ โอ้ย ช่วยอะไรก็ไม่ได้เลย หาเองก็ได้ เนี่ย มาหาไอ้ไผ่อยู่ในป่าเนี่ยอยู่ไหนวะ
แล้วตอนนี้มึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ก็อยู่เลยจากเมื่อกี้มาหน่อยนึงอ่ะ
เชี่ยลึกกว่าเดิมอีก
เอาแล้วมันอยู่ไหนเล่าก็ไม่มีใครบอกอะไรกูเลยอ่ะ
กูไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้ประโยชน์เลยเนี่ยโทรหาใครก็ไม่มีใครบอกกูเลยเดี๋ยวกูหาเอง
กูว่าปราจีนอ่ะที่สวยๆหลายที่มึงก็คิดซะว่ามึงไปเที่ยวแล้วกันโชคดีเว้ย
เออหาไม่เจอก็ไม่ต้องให้แล้วกลับแล้วพรุ่งเนี้ยเดี๋ยวนอนนี่คืนนึง ลุงสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสาวสวัสดีครับ
ลุงทำที่พักใช่ไหม
ใช่ครับผม
อยากได้ห้องพัก
มากี่คน
มาคนเดียว
โอ้สะดวกเลยครับเชิญเชิญเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ได้ไหม ลุงนำไปเลยค่ะ
เชิญครับเชิญครับผม
ได้เลย
ที่เนี่ย แม่งโคตรสวยเลยว่ะ อุตส่าห์ได้มาถึงปราจีนบ้านมึงทั้งที น่าจะได้ดูวิวแบบนี้กับมึงเนาะ คิดถึงมึงไว้ไผ่
ที่บ้านของฉัน มีความรักรออยู่ มีผู้คนจิตใจ เบิกบาน มีทุกอย่าง สุขเหนือการจินตนาการ
เห็นเขาว่าที่นี่คือต้นโพที่ใหญ่ที่สุดของเมืองไทย แล้วก็ยังเป็นต้นแรกของเมืองไทยด้วย ชาวปราจีนเชื่อกันว่านี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็เลยอยากจะมาขอพร ขอให้กูตามหามึงเจอสักทีวะ อยากเจอมึงจริงๆนะเนี่ย อยากมีมึงมาร่วมยินดีในงานวันสำคัญของกู
เอา อเมริกาโน่เย็นแก้วหนึ่งค่ะ
วันนี้ไม่ขายอเมริกาโน่เย็นครับมีแต่ร้อนวันนี้อากาศมันเย็น
อ๋อ
คุณกินจะได้ร่างกายอบอุ่นไงครับ
ค่ะอ้าว
เฮ้ย อีอีอะไรลงอีอีปะ
เปล่าชื่อวี่
ชื่อวี่
เออ
ตอนตอนประถมปะผม
อนุบาลปะ
ผมสั้นๆตอนเด็กๆตัวขาวๆว่าเพื่อนเลยเรียกน้องหมวยอ่ะเราจำได้
อ่ะผมยาวโทษที อ๋อมามามาเพื่อนเรียกกูอีมืดชื่ออะไรโทษที
ผอผอ
ผี
ภัย
อ๋อ เอ หนีมาเปิดร้านกาแฟอยู่ตรงนี้อ่ะเนี่ย
แล้วมึงมาทำอะไรเนี่ย
มาเดินเล่นมั้งอีฮะ วันนี้กูมีของมาฝากมึงไอ้เหี้ยกูหาไม่เจอว่ะแป๊บนึง
ไหน รออยู่นะ กู
ใช่ไหมเนี่ย ใช่อะ
ใช่ กูไม่ทอดกฐิน
ไม่ใช่กฐินกับผ้าป่าเพื่อน
ไม่ใช่กฐิน
อ่ะเอาไป
อย่าบอกนะ
ว่า
ว่า เฮีย
กูมีผัวแล้ว
มีผัวแล้ว
เออ
โอ้ เอาวิกาแฟเย็น
อ้าว
ปกติกูไม่ขายนะเนี่ยเห็นเป็นงานแต่งงานมึงไงกูเลยทำให้
หรานี่มึงหายไปไหนมาเนี่ย
เพื่อมึงเลย ก็กูกลับมาอยู่บ้านไง มันมึงดูธรรมชาติดิดีอะตายห่า
โซเชียลโซเชียลไม่เล่นเลย
โทรศัพท์กูพังไงแล้วกูก็เปลี่ยนเบอร์กูไม่ได้ไม่ได้ติดต่อใคร แล้วมึงไปไหนมาบ้างเนี่ย
อุ้ยกูไปเยอะมากไปน้ำตกตะขอ
จริงดิ
แล้วกูก็เข้าไปแก่งสลัดได
เฮีย
เออก็ลึกปะล่ะ
ลึกจัดอะ
ลำบากจัดเลย
แต่จริงๆอะปราจีนมีที่เยอะ
หรอ
มึงว่างปะล่ะหลังจากเนี้ยเดี๋ยวกูพาไปที่ดี
สวยหรออีกที่หนึ่งอะ
ดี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 ทั้งนั้น
หรอเฮ้ย
เยี่ยมอะ
งั้นมึงพากูไปทำคอนเทนต์หน่อยดิพอดีว่ากูอะช่วงเนี้ยกูทำบล็อกที่กูหายไปอะ
คอนเทนต์อะไร อ่า
เออแล้วกูก็แบบอยากหาคอนเทนต์ดีๆอะไรอย่างเงี้ยมึงมีที่สวยๆใช่ไหม
เยอะ
มึงพากูไปนะ
ปราจีนบ้านกูอะ exclusive
ลูกค้ากูคือใครรู้ไหม
คือ
คือ เอ ไอ เอส ห้า จี พี วี อาร์ เพื่อนแล้วก็โหลดเลยเพราะว่าเขาโหลดฟรีดูฟรีตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นปีนี้ไปเลยปะล่ะ
ได้ ปะ
ไป
เอากาแฟไปด้วยของดี
การ์ดการ์ดกูอ่ะการ์ดกูเออ
อย่าทิ้ง ขอโทษ
ไปไปเพื่อน
หน้าหนาวแล้ว ร่างกายต้องการพักผ่อน ออกจากผู้คน ไปเยียวยาหัวใจ หน้าหนาวแล้ว ทะเลหมอกกำลังคืบคลาน ปล่อยหัวใจ ล่องลอยไปตามละอองลม ฉันจึงขับรถ ออกไป แล่นพาหัวใจ เคลื่อนไหว มีสิ่งดีๆรอฉันอยู่ ในดินแดนแห่งนี้ที่บ้านของฉัน มีความรักรออ อยู่ มีผู้คนจิตใจ เบิกบานมีทุกอย่าง สุขเหนือการจินตนาการ หน้าฝนแล้ว จิตใจของฉันว่างเปล่า จึงกลับไปหา ความรักที่เราคุ้นเคยครั้งก่อน ฉันจึงขับรถ ออกไป แล่นพาหัวใจ เคลื่อนไหว มีสิ่งดีๆรอฉันอยู่ ในดินแดนแห่งนี้ที่บ้านของฉัน มีความรักรออยู่ มีผู้คนจิตใจ เบิกบานมีทุกอย่าง สุขเหนือการจินตนาการใส ไหลรินผ่านโขดหินใหญ่ นั่งหน้าผา ชมแสงตะวัน ให้ใจฉันได้ผ่องใส ที่บ้านของฉัน มีความรักรออยู่ มีผู้คนจิตใจ เบิกบานมีทุกอย่าง สุขเหนือการจินตนาการ มีความรักรอฉันอยู่ มีผู้คนจิตใจ เบิกบานมีทุกอย่างสุขเหนือการจินตนาการ
โอ้ยฝนตกแบบนี้มึงพากูมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยมันดีเนี่ยโอ้โหคนมันก็ไม่มึงดูบรรยากาศดิมีทั้งภูเขามีทั้งทะเลหมอกมีแม่น้ำปราจีนบ้านกูมันดีนะเว้ยต่อให้ฝนตกมันก็ดีผู้คนเขาก็อยู่กันเห็นไหมมันไม่ค่อยมีเมืองไม่ค่อยมีอะไรมันเบนกับธรรมชาติได้ดีไง
เออ เออ แต่เอาจริงๆกูอยู่มาสองวันมันก็ ก็โอเคอะเพื่อน
ก็ก็ดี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 
แต่ความชิลอย่างเงี้ย
ใช่
ลูกค้าชอบนะเว้ย
เฮ้ยอย่าบอกนะ
เฮ้ย อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
ว่าใช่เลยกูกำลังจะขาย เอไอ
โอเค
เอส ใช่เลยมึงโหลดหรือยังเนี่ย
ยังยังไม่ได้ซื้อโทรศัพท์ไงแต่ซื้อแล้วโหลดเลย
เฮ้ย มึงชิลขนาดไม่ซื้อโทรศัพท์อยู่นี่แบบไม่ใช้โทรศัพท์เลยเหรอ
มันพังไงมันพัง
อ๋อ ถ้ามึงซื้อแล้วหรือมึงยังไม่ซื้อก็ได้มึงไปบอกพ่อบอกแม่บอกพี่บอกน้องนะ
โอเค
เข้าไป เอ ไอ เอส ห้า จี Play วี อาร์ เพราะว่าเขาเนี่ยนะเป็นแอปพลิเคชันที่มีทุกอย่างที่สำคัญเนี่ยนะมึงจะได้เห็นวิวจังหวัดอื่นๆน่ะ
ดีอะ
เออแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยมึงแค่เข้าไปโหลดเท่านั้นโหลดฟรีดูฟรีด้วยนะ
ดี
สรุป มึงไปงานแต่งกูปะเนี่ย
อ่าอ่ามึงจัดทั้งทีจัดครั้งเดียวใช่ไหมไม่มีครั้งที่สองใช่ไหม
อ๋อครั้งเดียวดิเพื่อน
เออเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวมึงโสดมากูต้องดูแลมึงยันแก่ไง กูเหนื่อย
อ๋อ
กูท้อ
อ๋อมึงท้อเลยเหรออุ้ยโอ้ไปนะสรุปไปนะ
ท้อใจ อ่ะไปไปไปเยี่ยม
ดิวเพื่อน อย่า ถ้ากูไม่เจอหน้ามึงนะ
เจอกูได้ที่ปราจีนบุรี
ที่บ้านของฉัน มีความรักรออยู่ มีผู้คนจิตใจ เบิกบาน มีทุกอย่าง สุขเหนือการจินตนาการ